มาดูการใช้งานของเจ้าตัว จอบหมุน RX 183F ตัวนี้ใช้ต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ 50 แรงนะครับ จอบหมุนหรือบ้านเรา เรียกโรตารี่จอบหมุนอันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน แต่ถ้าว่าเป็นตัวนี้จะเป็น ดินนิ่มนะครับ แต่ถ้าว่าดินแห้งจริง ๆ เลย ดินแข็งๆก็จะเป็น RZ นะครับ RZ แต่ตัวนี้จะเป็นดินนิ่มนะครับ ดินนิ่ม ดินแห้งในนาของเรา การใช้ ตัวสปริงด้านหลังเนาะสปริงด้านหลังมันจะมีสปริง 1 ตัว 2 ตัว แล้วก็จะมีรูด้านล่าง แล้วก็มีรูด้านบนด้วย แล้วก็มีสลัก เจ้าตัวสลักเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ งาน เวลาเราจะใช้งานเนี่ย ถ้าเราตี นาน้ำเนาะตีนาน้ำต้องการให้พื้นนามันเรียบนะครับไอตัวสลักตัวนี้แหละ ดึงลงมาแล้วก็กดสปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่รูตัวนี้เพื่อที่จะให้มันกดไอตัวฝาปิด แล้วก็ ดันให้ พื้นที่นาที่เราปั่นเนี่ยราบเรียบนะครับสำหรับนาน้ำ แต่ถ้าว่าเราไปปั่นแห้งเนาะปั่นแห้ง เราก็จะ ยก ฝาปิดขึ้น เราก็จะยกฝาปิดขึ้น ส่วนสปริงก็ยังอยู่ด้านในเหมือนเดิมนะครับสปริงก็อยู่ด้านในเหมือนเดิม ครับตัวนี้เราก็ต้องเอามาอยู่ด้านบนเนาะแล้วก็เอาสลักนี้มาใส่ตรงนี้สปริงต้องอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าว่า เวลาเราทำงานไปเนี่ย มันจะได้มีสปริงเนี่ยเอาไว้สำหรับ กันกระแทกไอ้ปลอกรองตัวนี้ แต่ถ้าว่าเราเอาสปริงไว้ด้านล่างแล้วเราใส่เหล็กสลักตัวนี้ไปเลย เวลาที่เรา วางลงเนี่ย มันจะกระแทก กับสลักตรงๆเนี่ย มันจะทำให้ ปลอกรองตัวเนี้ยแตกชำรุดได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอาสปริงไว้ด้านบนแล้วก็ใส่ สลักก็จะอยู่ตามรูปประมาณนี้นะครับ